เมื่อเริ่มสงครามนั้น ไทยประกาศตนเป็นกลาง แต่ในวันที่ 8 ธันวา พุทธศักราช 2484 ญี่ปุ่นนำเรือรบบุกขึ้นชายทะเลทางภาคใต้ของไทยโดยไม่ทันรู้ตัว รัฐบาลต้องยอมให้ญี่ปุ่นผ่าน
จากประวัติศาสตร์สู่ภาพยนตร์ ช่วงเวลาราว 2 นาฬิกาของวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 กองทัพเรือรบญี่ปุ่นจำนวนมืดฟ้ามัวดิน เคลื่อนพลเข้าสู่ชายฝั่งก่อนยกพลขึ้นบกที่บริเวณหาดคอสนแห่งนี้ สัญญาณแห่งการต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยประเทศไทยของเหล่ายุวชนทหารก็เริ่มเปิดฉากขึ้น วีรกรรมการต่อสู้กับข้าศึกศัตรูผู้รุกรานประเทศของเหล่ายุวชนทหารที่สะพานท่านางสัง ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของคุณตาสุพลพิมลศักดิ์หรือชื่อเดิมว่าสะอ้าน ยุวชนทหารที่ยังมีลมหายใจ ยุวชนทหารสุพลในวัย 91 ปี มีแววตาและสีหน้าที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อได้กลับมายืนอยู่บริเวณสะพานท่านางสัง สถานที่ประวัติศาสตร์ เพื่อถ่ายทอดวีรกรรมความกล้าหาญซึ่งไม่เคยเปิดเผยหรือบอกเล่ากับใครที่ไหนมาก่อน รวมถึงเหตุการณ์ที่ร้อยเอกทวินนิยมเสนผู้บังคับหน่วยฝึกยุวชนทหารที่ 52 นำเหล่ายุวชนทหารเข้าตะลุมบอลกับข้าศึกจนถูกยิงเสียชีวิตด้วย
มีข้าศึก ลุกล้ำเข้ามา ทาง ปากน้ำชุมพร จะเข้ายึด สถานที่ราชการและหน่วยสำคัญสำคัญในจังหวัดชุมพรทั้งหมดให้พวกเราทั้งหมดที่มาเนี่ยจะรับเครื่องมือประจำตัวรับปืนประจำตัวแล้วก็ กระสุนเตรียมไปปะทะข้าศึก มาถึงตรงนี้ถือว่าแล้วก็เดินมานี่ท่านพอใกล้จะถึงคอสะพานท่านบอกว่าหยุด เตรียมติดดาบปลายปืน เคลื่อนที่ ตามพระเจ้ามา ชูดาบขึ้นถือปืนวิ่งนำหน้า พอท่านไปหยุดอยู่ริม ในถนนฝั่งที่จะเข้าไปยิงข้าศึกท่านก็ถูกยิงเข้าตรงนี้พอดีเลยครับ คว่ำลงในคูน้ำฝั่งโน้นนะ ตายสนิท ทุกคนต่างแยกย้ายกันหาจุดที่จะบังตัวเพราะว่าในสวนมะพร้าวนะในนั้นเป็นสวนมะพร้าวทั้งหมด ข้าศึกอยู่ในตะวันออกข้างด้านทางทิศตะวันออก ตำรวจอยู่ทางทิศตะวันตก ยิงกันต่อสู้ในนั้นในที่นั้นซึ่งเราก็ไม่เห็นทั้งสองฝ่ายที่นี่เราเคลื่อนตัวเข้าไป ยิงเสริม ก็เข้าไปอยู่ในโคนต้นมะพร้าวแต่ละอัน เราอาศัย เห็นตัวไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงยิง ได้ยินเสียงยิง ได้ยินเสียงยิงมันร้องครับยิงจนเงียบครับ แล้วสักพักใหญ่ๆนะ ผู้ว่าสิครับ นั่งรถยกธงขาวมา
เราแพ้มันทำไมเรายังไม่ตายเราแพ้มันทำไม เรายังไม่ตายเราแพ้มันทำไมเรายังไม่ตาย ยาวไปจะบนขาดมาแล้วมันเป็นขอให้หยุดเองทั้งสองฝ่าย
ต่อมาวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2485 ไทยได้ประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกา แต่ทูตไทยในสหรัฐอเมริกาและทูตไทยในอังกฤษไม่ยอมรับในการกระทำของรัฐบาล จึงได้ร่วมมือกันตั้งเสรีไทยขึ้น เพื่อติดต่อกับนายปรีดี พนมยงค์ในประเทศไทย กลับมาที่ไทยในขณะที่ญี่ปุ่นเข้ามาในไทย ความมุ่งหวังที่ญี่ปุ่นจะอาศัยประเทศไทยเป็นทางผ่านไปยังพม่าเพื่อยึดครองอินเดีย ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นเหนือแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเริ่มสร้างทางรถไฟสายมรณะในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2485 ทั้งคนงานและเชลยศึกจำนวนหลายหมื่นคน ถูกเกณฑ์มาสร้างทางรถไฟยาวประมาณ 415 กิโลเมตร ต้องหักโหมทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืน บุกเบิกเข้าไปในป่ากว้างที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและโรคภัย
ในอดีต ไทยเคยมีเส้นทางรถไฟสายหนึ่งที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยไปสู่ประเทศพม่า จากสถานีหนองปลาดุกทอดยาวไปถึงตันบีอูสยัต ว่ากันว่าทางรถไฟสายนี้คือหนึ่งในเส้นทางที่จ่ายราคาการก่อสร้างแพงที่สุด ว่ากันว่าหนึ่งชีวิต เท่ากับหนึ่งไม้หมอนรถไฟ เชลยศึกและกรรมกรหลายหมื่นชีวิตต้องรองรับรางเหล็กที่ทอดยาวกว่า 415 กิโลเมตร ปัจจุบันเส้นทางในตำนานนี้ได้เลือนหายไปจากแผนที่แล้ว แต่เรื่องราวของการสร้างทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ยังไม่ได้เลือนหายไป
สำหรับเส้นทางที่ญี่ปุ่นเนี่ยสำรวจและวางแผนไว้ เป็นเส้นทางก่อสร้างรถไฟเนี่ยมี8เส้นทางด้วยกันคือ1กรุงเทพเชียงใหม่ เชียงตุงมันดาเล อันที่2ก็คือกรุงเทพเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตองอู อันที่3คือกรุงเทพพิษณุโลกแม่สอดมะละแม่ง อันที่4คือบ้านโป่งกาญจนบุรีด่านพระจีสมงตันบีอุสายัต อันที่5คือบ้านโป่งกาญจนบุรีทวาย ออกทางด่านบ้องตี้ เส้นที่6ก็คือประจวบคีรีขันธ์ตะนาวศรีมริด เส้นที่7ชุมพรและนองล่างกุ้ง เส้นที่8ไส้ง่อนสิงคโปร์ปีนังล่างกุ้งผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไทย เขาทราบดีว่า พม่ากับไทยเนี่ยรบกันมีอยู่2เส้นทางคือด่านแม่ละเมากับด่านพระเจดีย์สามองค์ จากการรบกันระหว่างพม่ากับไทยเนี่ยจำนวน44ครั้งกาญจนบุรีเนี่ยเป็นเดินทัพทั้งหมด17ครั้งระหว่างไทยกับพม่าไปมาเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดใกล้ที่สุดงั้นญี่ปุ่นก็ต้องเร่งรีบในการสร้างรถไฟเพราะถ้าช้าไปก็จะมีผลต่อการสงคราม ญี่ปุ่นเห็นว่ากาญจนบุรีเนี่ยติดกับชายแดนประเทศพม่าเป็นเส้นที่สั้นที่สุดญี่ปุ่นจึงตัดสินใจจาก7เส้นทางตัดสินใจเลือกทางด่านพระเจดีย์สามองค์ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดสั้นที่สุดแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นเส้นทางที่หฤโหดที่สุด บ้านโป่งซึ่งเป็นทางรถไฟสายใต้มีอยู่แล้วสะดวกต่อการขนส่ง เราก็เริ่มแยกจากบ้านโป่งคือสถานีแรกคือสถานีหนองประดุกตัดตรงเข้ามากาญจนบุรี415 กิโลเมตรอยู่ในเขตไทยเนี่ย303 กิโลเมตรอยู่ในเขตพม่า111 กิโลเมตรฝั่งนู้นก็สร้างมาทางนี้ก็สร้างไปนี่คือมาบรรจบกัน
เคยมีนักสำรวจชาวอังกฤษระบุแล้วว่าเส้นทางนี้ถ้าจะสร้างจริงๆต้องใช้เวลานานถึง 6 ปี แต่ญี่ปุ่นต้องใช้เวลาเพียง 14 เดือน เพื่อให้ทันการศึก ในการสร้างทางรถไฟสายนี้ต้องใช้แรงงานจำนวนมหาศาล ญี่ปุ่นเกณฑ์แรงงานโดยเกณฑ์เชลยฝ่ายสัมพันธมิตรที่จับได้จากเอเชียแปซิฟิก พวกเขาถูกขนจากสิงคโปร์มาเมืองไทยโดยทางรถไฟ เป็นขบวนรถบรรทุกขนวัวแออัดยัดเยียดกันมา
เกณฑ์กรรมกรจากต่างชาติ ทั้งหมดผู้ที่สร้างทางรถไฟเนี่ยมี 14 ประเทศด้วยกันมันว่าเป็นญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งเป็นทหารในบังคับของญี่ปุ่นนะแล้วก็มีเชลยศึกมีชาวอังกฤษชาวฮอลันดาอเมริกาออสเตรเลีย นะส่วนกรรมกรนี่ก็มีไทยพม่าลาวเวียดนามอินโดนีเซียอินเดียเข้ามาเป็นจำนวน นับแสนคนนะแล้วการสร้างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไปในที่ราบจะต้องตัดต้นไม้จะต้องระเบิดเขา แล้วคูเขียวต่างๆนี่มีมาก มีสะพานเล็กๆน้อยๆเนี่ยซึ่งทำด้วยไม้เนี่ยทั้งหมด359สะพานนะ ไม่รวมสะพานใหญ่ๆอย่างเช่นสะพานข้ามน้ำแควหรือบริเวณเลียบผาตรงถ้ำกระแส นั้นเชลยศึกนี่จึงลำบากมากโดยเฉพาะการทำงานที่อย่างหนัก ฝนตกหนักบางที7 วัน 7 คืนไม่หยุด ต้องทำหยุดไม่ได้ทำทั้งวันทั้งคืนก็มีในเรื่องรีบครั้งแรกๆในตอนที่มาอยู่ที่เมืองกาญเนี่ยเชลยศึกยังอ้วนอยู่ยังสมบูรณ์แต่เมื่อเหตุการณ์กระชับขึ้นญี่ปุ่นต้องเร่งสร้างหนักขึ้นไปเชลยศึกก็เริ่มผายผอมเริ่มล้มตายเป็นจำนวนมากที่เขาเปรียบเทียบว่า1ชีวิตเท่ากับ1ไม้หมอนรถไฟ แล้วในค่ายเชลยศึกเนี่ยก็ไม่ได้มีหยูกยาไม่ได้มีหมอของทหารญี่ปุ่นมาดูแล ก็อยู่กันแบบวันๆหนึ่งบางคนที่เล่าให้ฟังว่านอนอยู่ข้างกายรุ่งเช้าก็กลายเป็นศพ ฝรั่งเชลยศึกเขาจะมาฝังไว้โดยมีไม้กางเขนอันนี้จึงทำให้เกิดสุสานขึ้น
เฉลยได้รับเงินเดือนเพียงเล็กน้อยพอซื้ออาหารได้บ้าง ต้องทำงานขุดดินและแบกหามโดยไม่มีเครื่องทุ่นแรงเพียงพอ ทำงานทุกวันวันละ 12 ถึง 18 ชั่วโมง ญี่ปุ่นได้รับชัยชนะเรื่อยมาและทางรถไฟที่ไม่น่าเป็นไปได้ก็สร้างมาบรรจบกันได้สำเร็จ ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2486 สงครามดำเนินมาจนถึงปีพุทธศักราช 2487 สัมพันธมิตรก็เป็นฝ่ายได้เปรียบบ้าง เมื่อสามารถครองความเป็นเจ้าอากาศได้อย่างชัดเจน เนื่องจากสามารถผลิตเครื่องบินและอาวุธที่ทันสมัยช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2487 สะพานข้ามแม่น้ำแควถูกสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดโจมตีอย่างหนักและพังลงในที่สุด และวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 อเมริกาตัดสินใจจบสงครามให้เร็วที่สุด 15 สิงหาคม ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม ทหารญี่ปุ่นรวมทั้งผู้คุมชาวเกาหลีถูกปลดอาวุธ และถูกนำตัวไปขึ้นศาลทหารที่สิงคโปร์ เหล่าอดีตเชลยจะมาชี้ตัว ว่าใครเป็นผู้ทำทารุณกรรม และใครเป็นผู้มีน้ำใจกับพวกเขา เป็นการจัดกลุ่มเพื่อการตัดสินคดี
ญี่ปุ่นแพ้สงคราม และเมื่อสงครามสงบ ในวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 ไทยประกาศสงครามเป็นโมฆะ ซึ่งประเทศสหรัฐอเมริการรับรอง ต่อมาไทยได้เจรจาเลิกสถานะสงครามกับประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2489 และกับประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2489 ผลของสงครามโลกครั้งที่สองที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบคือ 1. ประเทศไทยจะต้องส่งทหารไปช่วยรบประเทศญี่ปุ่น 2. ได้ดินแดนเชียงตุงและสี่จังหวัดที่จะต้องเสียให้กับประเทศอังกฤษกลับมา แต่ก็ต้องคืนให้กับประเทศอังกฤษตามเดิมเมื่อสงครามสงบลง 3. เกิดขบวนการเสรีไทย ซึ่งช่วยให้ไทยพ้นจากภาวะผู้แพ้สงคราม 4. ได้รับเกียรติให้เป็นสมาชิกองค์กรสหประชาชาติ